น้ำอัจฉริยะมาช่วยควบคุมการเปิดปิดการรดน้ำในสวนทุเรียนผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ พร้อมคาดว่าโครงการดังกล่าวจะช่วยลดต้นทุนการผลิตให้พี่น้องชาวสวนทุเรียนราว 1,700 ล้านบาท และเพิ่มมูลค่าผลผลิตทุเรียน 11,700 ล้านบาท
การทำงานในปี 67 ที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้ว่าชาวสวนทุเรียนมี 200,000 กว่าที่ขึ้นทะเบียนอยู่ทั้งในเขตส่งเสริมและนอกเขตส่งเสริมเราจะทำให้ครบ 200,000 ให้ได้นะครับปีนี้เราทำ 11,000 ปีหน้าเราจะขยายผลสวนทุเรียนอีก 10,000 ให้ครบ 20,000 หรือ 10% ส่วนพืชผลอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกมะม่วงเองที่เราเป็นพืชผลทางการส่งออกน้ำดอกไม้สีทองหรือแม้แต่เรื่องของข้าวที่มีข้าวปนเปื้อนจากข้าวหอมมะลิกับข้าวขาวนะครับสิ่งเหล่านี้อยู่ในไปถ้าโมเดลนี้สำเร็จนะครับผมว่าหน่วยงานที่มีหน้าที่สามารถเอาโมเดลนี้ไปใช้กับ list รายการ Digital Sure ได้เลยแล้วทำให้ผลิตผลเกษตรไทยเนี่ยสามารถมีระบบตรวจสอบย้อนกลับเราจะมี bargaining power ในการสร้างผลิตผลทางการเกษตรทุกพันธุ์พืชทุกสายพันธุ์ในอนาคตเรามี Big Data ของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาต่างๆ
ทั้งนี้การดำเนินงานดังกล่าวถือเป็นก้าวสำคัญในการเตรียมความพร้อมเกษตรกรไทยให้ก้าวไปสู่เกษตรอัจฉริยะรองรับเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลของประเทศ อีกทั้งเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันในตลาดสากล และพลิกฟื้นทุเรียนไทยให้กลับมายืนหัวแถวของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกครั้งสำหรับเกษตรกรที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐโดยพิมพ์คำว่าทุเรียนดิจิทัลหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการเกษตรสมัยใหม่ดีป้าโทร 061-423-9055 นันทภัสแสนตุ้มรายงาน
ตาจ๋าไปตรวจสุขภาพประจำปีกันเถอะ
ตรวจทำไมตายังแข็งแรงดีอยู่
แข็งแรงดีใช่ว่าจะไม่มีโรคเพราะปัจจัยเสี่ยงเยอะทั้งความเครียดอาหารการพักผ่อนไม่เพียงพอขาดการออกกำลังกายและมลภาวะรอบตัวการตรวจสุขภาพประจำปีช่วยให้รู้สัญญาณโรคที่สำคัญเจอโรคตั้งแต่แรกก็มีโอกาสรักษาหายไม่ลุกลาม
ไม่ตรวจไม่เจอตรวจก่อนรู้เร็วรักษาได้สูงวัยใส่ใจสุขภาพจะได้อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่ลด หนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา 8 นาฬิกา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะลวงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
รักชาติศาสน์กษัตริย์ ช่วยกันขจัดภัยให้บ้านเมือง
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้กู้ความสุข